สวัสดีครับผมพบกับน้องวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผม วันนี้ก็ หนุ่มใหญ่ของเราก็เดินทางมา แห่งานนะครับ ร่วมกิจการนะครับที่มุกดาหารนะครับผม ตอนนี้ก็รอ ทานหญ้านะครับ ตามอัธยาศัยนะครับ ผมวันนี้มาด้วยกันเยอะนะครับ ผม 28 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยลงรถมานะครับ ผม เต็มศาลากลาง ส่วนพลายเทวฤทธิ์นะครับมานะครับ ผมอยู่แต่ น้อง มาพลายเทวฤทธิ์มาพังกันกลาวนะครับ พี่สาวของเทวฤทธิ์แล้วก็แม่น้องใหม่นะครับ คุณแม่ด้วยนะครับ ผม ไม่ได้มาแต่น้องวายุนะครับ ก็เวลาแห่ก็อาจจะไม่ได้ไร้ให้แม่ๆได้ชมนะครับ ผม ฝ่าหนูก็ไม่รู้ว่าจะแห่ไปทางไหนนะครับ ผมอาจจะไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผม ในวัดนะครับ ก็จะตั้งขบวนที่ ศาลากลางนะครับ มุกดาหารนะครับ ผม มาเยอะเลยนะครับ นู้นด้านนู้นก็มีนะครับ ผมเต็มศาลากลางเลยนะครับ ฮะ เมียนเหรอลุบเดิมเชอพายนู่น ลุบเดิมเชอพายคลองนู่นบ่นู่น ตอนนี้ก็จะไปหาลมอยู่นะครับ ผม หนูเด้ตามแม่เวียน้องไม้หนูเด้แม่น้องไม้หน่อยนะ ดูนะครับ ผมก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ ผม ตัวโน้พ่อพงน้องไม้หน้าแม่เวีย ตอนนี้พลายเทวฤทธิ์ก็ ไปอยู่นะครับ ผม นี่ก็แม่ใหญ่นะครับ คุณแม่น้องใหม่นะครับ ผม ตอนนี้ก็อากาศก็ร้อนก็ทยอยอยู่ตามร่มนะครับ ผม นี่ก็มีพังน้องพลอย กับ พังบัวทองนะครับ
แล้วปลาเจียงแบบหน้าแน่
ฮะ นี่ก็แม่วายุนะครับ ผมพังกันกลาวนะครับ ผม ครับ วันนี้นี่ก็ น้องชายนะครับพลายเทวฤทธิ์นะครับ ผม มีนู้นแม่น้องใหม่ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ผมตอนนี้ก็แยกกันอยู่นะครับ เพราะว่าอากาศร้อน หากินหญ้าตามเทศบาลนะครับ ผม มี น้องเล็กของเรานะครับ พลายวายุนะครับผมที่ไม่ได้มานะครับ ดูนะครับผม วันนี้เต็มศาลากลางมุกดาหารเลยนะครับ จะแห่ขึ้นดอยนะครับผม จะขึ้นภูนะครับผมก็ วัดนะครับลอยพระพุทธบาทนะครับผม ดูเต็มศาลากลางเลยนะครับผม ดูรถนะครับมีแต่10 ล้อนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้แห่นะครับผมให้ทานหญ้าพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับอีกสักครู่ก็ อาจ ใส่ชุดใส่อะไรนะครับผมถึงเวลาก็จะกำหนดก็จะใส่ชุดใส่อะไรเตรียมแห่นะครับผม ช่วงแห่ก็ ควานหนูอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดให้แม่ๆได้ชมนะครับเพราะว่าไม่รู้กดไปไหนนะครับ ก็ ไม่รู้กดไม่รู้ถ่ายทำไม่มีใครให้นะครับผมก็รู้ แต่กดอย่างนี้นะครับผม รักวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับผมและครอบครัวของพลายวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับหรือแม่กันกล่าวพังน้องใหม่นะครับผมก็จะเป็นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณแฟนคลับของพลายวายุและพลายเทวฤทธิ์ทุกท่านทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อาจจะไลฟ์ให้แม่ๆได้ชมเพียงแค่นี้นะครับราตรีสวัสดีครับ